ทางนู้นนะคะ ทางไปเลออน ไปข้ามทางก็ ถึงที่หมายพอดี ดังไฟแล้วก็มานั่งถ่า <laughs> นะคะ ให้มันเป็นถ่านนะคะ ดูสมาชิกก็นั่งรอนะคะ เห็นไหมเนี่ย เรียงกันเป็นแถว นี่ตัวน้อยมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่ตัวผู้ละนะคะ มัน อยู่บ่สุข มันขี้ดื้อตัวนั้นนะ
Pitäisi.
เครื่องปรุงรสก็จะมีนะคะกะปิผงชูรสน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็ ผงปลาร้านะคะ แล้วก็สามารถใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่ผงปลาร้าลงไป ใส่กะปิ ผงชูรส น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว ใส่น้ำเปล่านะคะนิดหน่อย แล้วก็ผสมกันไปเลยนะคะ มะเขือเทศมะเขือ บักฮุง กระถินนะคะก็จบ
Patata.
ตำบักหุ่งนะคะเนี่ย
Está rica, parece cola del marisco, tú.
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอร่อย เรากินแบบเรียบง่าย กินแก้มกับตำบักหุ่งบะแสบอ่ะ
No quiero más. Gordo, mételo, mételo para ahí, que no lo
ภาษาสเปนมันเขียนว่าโปตองนะคะ
Salo, mételo para ahí.
ปลาหมึกน่ะล่ะ เนี่ย ย่างเกรียมๆมันมีความเหมือนกินปลาหมึกอ่ะ อันปลาหมึกแห้งบานเท่าไหม แบบ เราขอกินให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวพาไปเฮ็ดงานในสวนต่อ แซ่บ หิวคักไปเก็บผักว่าท่าน ข้าไปตำบักหุ่งกลับมาสามีก็ เฮ็ดปิ้งย่างเรียบร้อยแล้ว เอา เห็นไหมน่ารัก เอ้ยกินใส่นะคะน่ารักกินส้มตำ กินเป็นฮอดข้าวปุ้นเพิ่นเด้ เห็นไหม แต่ว่าเจ้าบิสตองนะมันบ่กินเด้อตำบักหุ่งนะคะ บนหลีเขื่อนมันกินเป็นแต่ข้าวปุ้นนี่แหละ เอ้ยน่ารักติดใจเดี๋ยวนี้น่ารักก็ได้ เฮ้ย ดูมีละ เขาก็กินเป็นได้เนี่ยนะคะ เพราะว่าเรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็เลยนะคะ มาป้อนนะคะ <laughs> มาป้อนเขาลูกๆนะคะ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดตรงนี้แหละ วันนี้เวียกหลายมาก กินแล้วก็อิ่ม นั่นแหละก็มา เดี๋ยวมันประทัน ว่าให้กินข้าวปุ้นหลายดอกเปลือง <laughs> จะเก็บไว้กินแล้ว ให้กินข้าวนั่นแหละนะคะ เพราะว่าข้าวหุงเยอะ ดู ก็ได้ จะมันแสบคักเนาะ นี่ก็ตามด้วยฮอทดอกนะคะ ให้คนละอันนั่นตก พอได้กินพอได้กินนั่น น้าหลังกินไป ถ้าน้าหลังกินไปก็นี้นะคะประมาณนั้นล่ะ เรียบร้อย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายในสวนกัน โอ้ยหลังจากกินอิ่มแล้วนะคะ ก็นี่ มีพวกต้นกล้านะคะ ที่เพาะนะคะเป็นพวกบักแตงเนี่ยแล้วก็ฟักนะคะ เอาลงดินไม่หมด ปุ้ยก็จะเอามาลงไว้ซื่อๆ มันนะคะ ซีท่านได้กินก็กินนะคะ เพราะว่ามันหนาวจะมาแล้วนะคะ ก็ยังเชิงนะคะ <laughs> ยังเชิงสภาพอากาศ โอ้โนนปุ๋ยอัน ตอนที่ปุ๋ยปลูกไว้ทั้งรุ่นทั้งหนูโอ้ยแตงกวาดกนะคะพี่น้อง เก็บทีนี้30-40นะ หลาย เดี๋ยวปุ๋ยจะปลูกนะคะ แล้วจะพาเดินดูนะคะ แตงกวา เพราะว่าเพาะไว้เยอะ ไม่มีเวลาลงนะคะ ลงบ้างไม่ลงบ้าง จะพาไปเบิงหน่วย ที่ลงก่อนหนาที่มันเป็นหน่วยแล้ว แตงกวาเนี่ยปลูกง่ายนะคะ ให้แต่ มันเลื้อยนะคะ มีหน่วยนี่อุ้ยดกคักดกแน่เด้อสิบอก ตรงนี้เมื่อก่อนก็ปลูกแตงกวา <laughs> เพิ่งถอนออก เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ตรงนี้ นี่นะคะ แตงกวาฮอลแลนด์ นี่ นี่ อันนี้นะคะคือต้นที่เราพากันปลูกเมื่อกี้นะคะ เนี่ยจะเป็นพันธุ์ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นแบบ น้ำแบบนี้ <laughs> แต่อันนี้มันหน่วยมันทันใหญ่นะคะ นี่นะคะบวบนะคะ เราก็อยู่จนมืดค่ำนี่ละ อันนี้ก็จะเป็นนะคะบวบทรงกลมนะคะ หรือจะเรียกว่าอะไรนะ อันฟักทองนะคะ ซูกินี่ <laughs> แต่ลักษณะมันนะคะ หน้าตาฟักทองเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อนะคะ พี่น้องมืดค่ำแล้วนะคะก็ได้บวบกลับบ้านนะคะ